ในรอบแบบว่านานมากเรื่องล่าสุดคือสวยลากไส้เมื่อ
หลายๆปีเลย ค่ะ
น่าจะแบบสิบสี่ปีอะไรอย่างนี้แล้วตอนนี้ก็
อืมอืม
ขุนพันธ์สามค่ะตื่นเต้นมากๆตั้งแต่แบบว่ารู้ว่าจะได้เล่นเรื่องนี้ก็ทำการบ้านมา
อืม
เยอะเลยแหละตื่นเต้นที่จะได้เล่นกับพี่จ่อยด้วยกับนักแสดงแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ค่ะ
อืม แม่แล้วแม่
อะไรทำให้พี่พลอย
เออ
ตัดสินใจกลับมาในสิบสี่ปีนะคะ
โหก็พอเขาติดต่อว่าแบบขุนพันธ์สามอย่างเงี้ยก็ต้องแล้วแหละใช่ไหมก็รู้สึกว่าเออต้องต้องมันเป็นเป็นหนังที่ฟอร์มแบบ
อืม
มันจะเป็นประวัติศาสตร์เลยค่ะเป็นประวัติศาสตร์ด้วยแล้วเราก็ติดตามมาทั้งสองภาคอืม
อย่างจริงก่อนหน้านี้เคยมีติดต่อมาเรื่อยๆไหมคะแต่เราไม่ได้รับเนี่ย
พี่บอก
ก็ก็ยังเคยมีอยู่บ้างค่ะอาจจะช่วงจังหวะเวลาหรืออะไรโอกาสบทมันไม่นั่นกันเนาะค่ะแต่อย่างเรื่องเนี้ยก็เป็นอะไรที่โอ้ตื่นเต้นมากๆที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
อืม พี่พลอยแล้ว
เหมือนเราไม่ได้เล่นหนังมากี่ปีแล้วอะ
ไม่ได้
ใช่ไม่ได้เล่นหนังเลยก็ประมาณสิบสี่ได้ประมาณนั้นใช่ค่ะ
กี่ปี โอ้
ถึงไม่รู้ว่านับย้อนต้องไปดูว่ามันปีไหนแล้วอะเนาะเออ
อืม จากการกลับมาทำงานครั้งนี้โอ้ยคุณสามีลูก
ลูกๆก็โอเค
ไม่ไม่กวนตัวไม่
อ่าเขาก็เข้าใจเราว่ามาทำงานอยู่บ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่ค่ะ
อืมอืม เราจะรับเราจะรับงานเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ได้อยาก คนมาขายคนที่เก็บได้
ตอนนี้ใช่ไหมก็อ่าถ้าถ้างานยังมีคนจ้างรู้สึกว่าโอเคเราอ่าให้โอกาสเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็ยินดีที่จะทำแหละอย่างเรื่องเนี้ยเราก็
อืมอืม
ได้กลับ
ก็สนุกเราก็สนุกกับงานด้วย
กลับมาแล้วกี่ปีนี้แบบเคาะสนิมอะไรไหมฮะคือยังจำบทบาทที่เราเคยเล่นได้อยู่ไหม
เออ
เอ่อมันก็ไม่เหมือนกันเนาะอย่างอย่างแบบนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะอย่างเล่นหนังกับเล่นละครก็ก็ต่างกันไปเหมือนกันอะไรเงี้ยอืมก็เลยทำให้แบบ
อืมอืม นะ
เราก็ เอ่อต้องต้องฟังผู้กำกับด้วยล่ะค่ะแล้วก็ทำการบ้านในเรื่องของ
อืม
character ตัวเองมาส่วนหนึ่งว่าโอเคคุณนุ่นเขาเป็นยังไงก็ไปดูดูประวัติ
อืม จ้ะ
เขาด้วยไปอ่านไปอะไรบ้างเงี้ยค่ะไปดูหนังอีกครั้งหนึ่งทั้งสองสองภาคแรก อ่าแล้วก็จะได้แบบโอเคเป็นเป็นตัวละครให้ให้ได้เต็มที่ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าใน part ของคุณนุ่นเนี่ยก็เป็นแบบดราม่าเป็นความรักเนาะเป็นเรื่องคือส่วนใหญ่จะเห็นขุนพันธ์ก็จะบู๊แอคชั่นอะไรเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยก็คือในส่วนที่เป็นแบบ
อืม
เป็นชีวิตแหละเป็นดราม่าเป็นเรื่องแบบให้ให้มันเข้าใจเข้าใจความเป็นขุนพันธ์มากขึ้นด้วย
คืออย่างนี้เราเครียดตามไหมครับเครียดมีความเครียดมีความกังวลตาม
ก็ไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นค่ะก็เป็นเป็นตัวละครนั่นแหละ
พี่พลอยคนอาจจะเข้าใจว่าเราทำธุรกิจขายของก็เลยอาจจะแบบเลี้ยงลูกอาจจะไม่กลับมาทำงาน
อืม
อะไรทำ อะไรทำให้เรา
จังหวะมั้ง
เออ
อาจจะเหมือนว่าเราเอ่อตอนตอนแรกๆเราก็โอเคไปแบบไปมีลูกมีครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนอะไรเงี้ยตอนแรกๆก็คืออยากจะอยากจะเลี้ยงลูกทำงานนั่นแหละแต่ว่าพอเอ่ออาจจะโอกาสด้วยมั้งเนาะยังมียังมียังมีคนติดตามอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็
ค่ะ เออ ค่ะ อืมอืมอืม
เลยได้ได้โอกาสเหมือนอันเนี้ยอย่างผู้ใหญ่เขาติดต่อมาทางทางกองหนังติดต่อมาก็ถือว่าอุ้ยเขาเขายังเห็นเราเลือกเรามาแสดงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ก็เรียกว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์แฟนๆตลอด
เออ
อย่างล่าสุดที่ไปไลฟ์ขายของที่แบบคนก็แซวว่าหูยเกิดธุรกิจแบบพันล้านแต่ว่าขายมาขายกะละมังขายอะไรแบบ
ค่ะ อ๋ออืมอืม
เออ
นี้
อืมใช่ ก็ไลฟ์ก็ก็ต้องมานะ ตอนนี้ก็คืออย่างไลฟ์ค่ะ
อืม
ก็ไลฟ์ก่อนหน้านี้ไลฟ์ Facebook แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น
ค่ะ
TikTok เงี้ย ก็ไลฟ์ทุกวันเสาร์
อืม
อืมก็ทำจนเป็นแบบเป็นเหมือนเป็น routine ไปละใช่
กิจวัตรอืมไม่ทิ้งลูกค้าไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ การันตีชิดจันการันตีค่ะ
อืม
ก็ทุกวันเสาร์อะไรเงี้ยเหมือนเรา สินค้าก็มีมีหลายอย่างเนาะหลากหลาย คือมันก็ขายไปได้เรื่อยๆ แล้วลูกค้าเขาก็ก็สนุกดีอย่างเงี้ยตอนแรกๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะไลฟ์แบบยาวๆได้ก่อนหน้านี้คือไลฟ์ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ล่าสุดไลฟ์ไปแบบห้าชั่วโมง ก็ยังไหวก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยมันก็มันก็ได้นะอะไรเงี้ยบางทีอาจจะแบบไลฟ์ยาวๆไปเหมือนที่เขาเป็นนักไลฟ์บางทีเขาก็ไลฟ์กันแบบมาราธอนเลยอย่างนั้นได้จริงๆอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม ค่ะ อืม พี่พลอยช่วงเนี้ยแม่ค้าออนไลน์เขาก็เจอหลายหลายคนบอกว่ายอด
อืม
engage มันลดลงรายได้มันลดลงมันพี่พลอยได้รับผลกระทบบ้างไหม
อ่า เราก็ทำออนไลน์ก็มันก็อยู่ที่อัลกอริทึมอยู่ที่แพลตฟอร์มด้วยเนอะที่ทำให้แบบอะไรอย่างเงี้ยลดลง
อืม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  เราเจอเราเจอผลกระทบบ้างไหมกับกับอ่า engage อาจจะลดลงใดๆต่างเราเจอบ้างไหมครับ
อืม เราก็เจอค่ะก็ก็มีนอยในช่วงแบบในช่วงที่มันเอ๊ะทำไมแบบยอดวิวไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ใช่เมื่อก่อนมันอาจจะแบบเป็นแสนเป็น
ใช่ใช่หรือทำ YouTube ทำอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกแต่ว่าปีนี้ก็โอเค Subscribe ก็ก็ขึ้นนะอะไรเงี้ยคือเราทำเราก็อยากจะอยากจะให้มันเติบโต
อืม
อยากจะให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะคนติดตามเยอะขึ้น
ค่ะ
แต่ก็คิดว่าเราก็ทำทำที่เรา enjoy ดีกว่าอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องไปกดดันว่าโอเคทำแล้วต้องต้องได้ยอดวิวเยอะหรืออะไรเงี้ยก็ทำในสิ่งที่แบบเป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้วด้วย
อืม อ่า อืม
เรียกว่าขายทุกอย่างขายตั้งแต่ของหรูๆ
ค่ะ ขายทุกอย่างใช่
ดู
ของกินของใช้คือแบบ
หลากหลาย
ทุกอย่าง
เออ
มากอืมอืมอืม
จริงๆใช่
ทำไมถึงแบบว่าอยากจะขายทุกอย่างขนาดไหน
ขายทุกอย่างเลยค่ะ โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมีตั้งแต่ของหลักหลักหลักสิบถึงหลัก
ค่ะ หลักสิบ
เออ
หมื่นเลยใช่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 
อืมอืม
ทำไมเราถึงแบบว่าถึงอยากจะมา
ก็สนุกดี
อยากจะมาจับอะไรเออ
จับอะไรแบบนี้อยากจบให้มันเออบางคนอาจจะแบบขอเป็นแบบ
อ๋อ อืม
หรูๆก็หรูๆไปเลยอะไรไปเลยนี้เราคือเอาทุกอย่าง
อ่า เพราะว่าก็หลากหลายให้ให้ให้ลูกค้าได้แบบเอ่อทุกคนซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือก็ต้องมีเอ่ออย่างอย่างเราทำ เอส เค ยู ของที่จะเอ่อที่จะขายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็จะต้องทำกันบ้านว่าอยากให้ สมมติขายขายสิบอย่างก็ทุกคนจะต้องได้ซื้อทุกอย่างไม่ใช่ว่ามี
อืม
item ไหนที่แบบ ไม่ออกเลยหรือไม่ได้ซื้อเลยอย่างเงี้ยอืมก็ขายให้หลากหลายมีของเยอะไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะ แต่แต่คือหลักๆพี่พลอยยังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าแพลตฟอร์มเขาก็ทำมาเป็นแบบอีคอมเมิร์ซด้วยแหละนะแบบของ
อืม
TikTok เนาะมันก็ไม่ใช่แค่โซเชียลมีเดียอย่างเดียวใช่ค่ะ
อืม